ครับนี่นะครับ สำหรับงานค่ายเบเยอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Crack Series นะครับ เป็นรูปทรงยักษ์นะครับผม แล้วก็เป็น EPP แบบ Light Series นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือจะเน้นฉีดโฟม EPP แบบเบานะครับ เม็ดจะใหญ่ พวกอากาศระหว่างเม็ดโฟมเนี่ยจะเยอะ จะไม่ใช่หนาแน่นเหมือน Hummer นะครับ โอเคครับผม ด้านนี้ก็ ลำของพี่วัดนะครับ เป็นลำคลึงนิ้วนะครับ ก่อนที่พี่วัดจะเล่นลำที่ใหญ่ขึ้นจะเล่นลำเล็กคลึงนิ้วก่อนนะครับผมก็อันนี้คือผม first flight ด้วย rate 100ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ดูลม โอ้ดูลม ลมเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้8โมงกว่าแล้ว first flight นะครับผม ลำคลึงนิ้วของพี่วัดนะครับ แต่ตัวนี้เป็น crack นะครับ crack ยักษ์ crack ก็คือหมายถึงว่ามันจำลองตัวทรงของตัวยักษ์มานะครับ ตัวนี้เป็น Light Series นะครับผมก็คือเป็นงานของค่ายเบเยอร์ Light Series คือมันเป็นตัวโฟม EPP แต่ว่าฉีดมาพิเศษนะครับ เพื่อเน้นเบานะครับ เพราะว่าเนื้อโฟมดูก็รู้นะครับว่าเม็ดจะใหญ่กว่า EPP ที่เป็นเนื้อแน่นนะครับ ซึ่งเน้นความเบานะครับผมต่างกับตัว Hummer นะครับ Hummer เน้นความแน่นนะครับ โอเค เพราะว่า Hummer เนี่ยปีกเป็น rib เป็นหยดน้ำตัวนี้ไปครับผม ขอชิมนิดๆนะครับผม ลมมาแล้วดูถอยหลัง ลมมาแล้วลมมาแล้ว คุณนับ เห็นลมไหมเห็นลมไหมเห็นลมไหม โอ้โห โอ้โหไปตามลม ก็จะไปตามลมนิดนึงนะครับ เพราะว่าลมข้างบนแรงนะฮะ ลองสูงหน่อย ลองชูดหน่อยครับ ฮึบ เก็บลงครับ บินสนุกมากครับผมบินสนุกมากเพราะว่าเขาเบามากนะครับก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสียเบาเนี่ยคือเวลาเรา hop มันจะไปตามลมได้ง่ายนะครับแต่ข้อดีของความเบาก็คือถ้ามันอุบัติเหตุตกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะบิดหยิบแล้วเล่นต่อได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบามากตัวนี้พร้อมแบตแล้วนะครับ3เซลล์นะครับหนักแค่233กรัม โอเคครับผมอาการบินก็ตามคลิปนะครับ เฮ้ปีก80เท่านั้นนะครับ จัดไปครับงานค่ายเบเยอร์บินดีครับสนุกมาเล่น RC ครับสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ